การบ้าน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำหน้าที่ สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองเกี่ยวกับลมกันก่อนนะคะลูก
นี่คือใบไม้นะคะ ใบไม้เป็นการทดลองแรงจากลมเดี๋ยวเรามาเป่าใบไม้กันนะคะ ว่าใบไม้จะปลิวไหม จะเคลื่อนไหวไหมนะคะ อ่าเด็กๆดูนะคะ อ่าใบไม้เคลื่อนไหวไหมคะ อ่าต่อไปเราไปดูดินสอกันนะคะ อ่าเด็กๆคอยดูนะคะว่าเราเป่าใช้แรงลมนะคะ เป่าดินสอจะเคลื่อนไหวไหม อ่าดินสอเคลื่อนไหวไหมคะ อ่าดินสอเคลื่อนไหวต่อไปเราไปดูไม้บล็อกนะคะ ไม้บล็อกว่าจะเคลื่อนไหวไหม เคลื่อนไหวไหมคะ อ่าไม่เคลื่อนไหวเพราะไม้บล็อกมันจะหนักนะคะ มีน้ำหนักหนักใบไม้จะเบาเลยเคลื่อนไหวได้นะคะ ค่ะจากการทดลองแล้ว ใบไม้เคลื่อนไหวได้ ดินสอเคลื่อนไหวได้ไหมคะ เคลื่อนไหวได้ ไม้บล็อกเคลื่อนไหวได้ไหมคะ อ่าไม่ได้ การทดลองของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะหน้าที่ สิบสี่ นะคะลูกเกี่ยวกับ ลมทำให้สิ่งใดเคลื่อนที่ได้บ้างนะคะ ค่ะหุ่นยนต์ก็บอกว่าเด็กๆคิดว่า ถ้าเราวางวัตถุต่างๆไว้บนโต๊ะ และใช้หลอดเป่าจะมีสิ่งใดเคลื่อนที่ และไม่เคลื่อนที่ บ้างครับ อ่า คำสั่งเขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม ของผลการทดลองนะคะ ค่ะเด็กๆก็ได้ดูการทดลองไปแล้วนะคะลูก ค่ะภาพแรกเลยจะมีใบไม้แห้งนะคะ ใบไม้แห้งเด็กคนนี้ก็เป่าลมใส่ใบไม้แห้ง จากที่เราทดลองไปแล้ว ใบไม้เคลื่อนที่ไหมคะลูก เมื่อโดนลมเป่า ค่ะเคลื่อนที่นะคะลูก เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องเคลื่อนที่นะคะ ค่ะ ต่อไปภาพที่สองเด็กผู้หญิง อ่าเอาดินสอวางไว้ แล้วก็เป่าลม จากหลอดนะคะ เป่าลมด้วยหลอดเนี่ย ใส่ดินสอ ผลออกมาว่าดินสอเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่คะจากที่เราทดลองค่ะลูก ค่ะ ดินสอเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูก ลงในช่องเคลื่อนที่นะคะ ค่ะ ภาพที่สาม อ่า เอาไม้บล็อกวางไว้ แล้วเราก็เป่าลมใส่ไม้บล็อก จากที่เราทดลองมา ไม้บล็อกเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่คะลูก ค่ะ ไม่เคลื่อนที่นะคะ ไม่เคลื่อนที่ เพราะไม้บล็อกมันหนักนะคะ อ่า เด็กๆก็ทำเครื่องหมาย ถูกลงในช่องไม่เคลื่อนที่นะคะ ค่ะ สิ่งใดที่เบานะคะ เมื่อเราใช้ลมเป่ามันก็จะเคลื่อนที่นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ ค่ะ หน้าที่สิบห้านะคะลูก ในหัวข้ออุปกรณ์ชนิดใดช่วยให้ลูกโป่งพองได้ ค่ะ ลูกโป่งนะคะ เราต้อง เอาลมใส่นะคะ ถึงจะโป่งมาอย่างนี้นะคะลูก ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าสังเกตภาพและสนทนาร่วมกันนะคะ ค่ะหุ่นยนต์เขาบอกว่าเด็กๆเคยเป่าลูกโป่งหรือไม่ครับ นอกจากการใช้ปากเป่า ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสูบลมได้ เด็กๆคิดว่าถ้าต้องการจะเป่าลูกโป่ง จำนวนหลายๆใบจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรครับ ค่ะ ถ้าลูกโป่งน้อยลูกเราก็ใช้ลมเป่าแบบเด็กคนนี้ได้ใช่ไหมคะลูก แต่ถ้าเยอะๆเด็กๆเป่าไหวไหมคะ ค่ะไม่ไหว แต่จะมีอุปกรณ์ ที่จะช่วยนะคะในการสูบลมเข้าไปในลูกโป่ง ได้นะคะ ค่ะคำสั่งอันนี้เขาบอกว่าระบายสีภาพอุปกรณ์ ที่ใช้ในการสูบลูกโป่ง อ่าเราใช้อุปกรณ์อันใดนะคะที่ใช้ในการสูบลูกโป่ง จะมีที่สูบลูกโป่งที่สูบลมอันนี้เขาเรียกว่าที่สูบลมนะคะ กับพัดลมอ่าเวลาเราจะสูบลูกโป่งเราใช้อุปกรณ์อันไหนคะ อันที่หนึ่ง ที่สูบลมหรือว่าพัดลมคะลูก ค่ะที่สูบลมหรือที่สูบลูกโป่งอันนี้เองนะคะค่ะอันนี้ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะพัดลมระบายไหมคะลูก ไม่ระบายนะคะพัดลมสูบลูกโป่งไม่ได้นะคะค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่สิบหกกันค่ะ ค่ะ หน้าที่สิบหกนะคะลูก ในหัวข้อลมมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ค่ะ คุณครูบอกว่าสิ่งของบางอย่างต้องสูบลมเข้าไป ด้านในจึงจะใช้งานได้ และสิ่งของบางอย่างเคลื่อนไหวได้เองด้วยลมนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าสังเกตและระบายสีภาพสิ่งที่ต้องสูบลมเข้าไป ด้านในด้วยสีแดงนะคะ และสิ่งที่เคลื่อนไหวได้เองโดยลมด้วยสีน้ำเงินค่ะ ภาพด้านบนนะคะ มีเด็กคนนี้กำลังเล่นว่าวนะคะ อ่า เด็กผู้ชายคนนี้ก็ถือกังหันนะคะ ค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังนั่งถือลูกโป่งนะคะ ค่ะ ภาพไหนนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ลูกดู มีภาพลูกโป่ง ภาพกังหัน ภาพว่าว ภาพ ภาพไหนคะลูกที่ต้องเป่าลมเข้าไปข้างใน ค่ะ ลูกโป่งนะคะ ถ้าเราไม่เป่าลม มันจะโป่งแบบนี้ไหมคะลูก มันจะแฟบนะคะ ค่ะ ลูกโป่งต้องเป่าลมเข้าไปข้างในนะคะ ต้องสูบลมเข้าไป เพราะฉะนั้นลูกโป่งเด็กๆก็ระบายด้วยสีอะไรคะ สีแดงค่ะ เพราะเขาบอกว่า ภาพที่ต้องสูบลมเข้าไปด้านในนะคะ ให้ระบายด้วยสีแดงนะคะ ค่ะ ส่วนภาพกังหัน เราต้องสูบลมเข้าไปไหมคะ ไม่ต้องสูบนะคะลูก ภาพนี้ภาพกังหันนะคะ เคลื่อนที่ได้ด้วยลมนะคะ เมื่อเจอกับลมปะทะแรงลมนะคะ ก็จะทำให้กังหันหมุนเหมือนที่เราทดลองกันไปนะคะ ค่ะ ภาพนี้เราก็ระบายด้วยสีอะไรคะลูก สีน้ำเงินนะคะ กังหันเคลื่อนที่ได้เองด้วยลมนะคะ ต่อไปว่าว ว่าวนี้เคลื่อนที่ได้เองหรือว่าเราต้องสูบลมเข้าไปคะ ค่ะ เคลื่อนที่ได้เองนะคะ ด้วยลมนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นภาพกังหันกับภาพว่าวเด็กๆก็ระบายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ การบ้านของเราสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูก ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะลูก อากาศก็หนาว เด็กๆเวลานอนห่มผ้าด้วยนะคะ และอย่าลืม ช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะคะ ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะลูก ออกไปในพื้นที่ชุมชนคนเยอะๆ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ